ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางฮานอยของมาดามยูนะคะ มัดรวมฮานอยค่ะ พิเศษปกติแล้วก็ VIP ใช้ใบแนวทางฉบับเดียวกันนะคะ เป็นแนวทางประจำวันที่ 29 มิถุนายน 2566 ค่ะ วันนี้มาดามยูให้เด่นที่ 7 และ 2 นะคะ สำหรับชุดตัวเจาะค่ะ 70 71 75 79 20 21 26 28 เป็นชุดตัวเจาะฮานอยวันนี้นะคะ ชุด 3 ตัวค่ะ 6 7 2 ตัดเล่นตามชอบได้เลยนะคะ ฮานอยวันนี้มาดามยูให้เด่นที่ 7 และก็ 2 นะคะ ชุด 3 ตัว 1 หาง 6 7 2 ตัดเล่นตามชอบได้เลยค่ะ ส่วนตัวเน้นวันนี้นะคะ เน้นที่ 70 75 20 แล้วก็ 28 นะคะ เป็นตัวเน้นสำหรับฮานอยวันนี้ค่ะ วันนี้มาดามยูชอบ 7 และ 2 นะคะ ก็เน้นที่ 70 75 20 แล้วก็ 28 ค่ะ ทั้งหมดก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ เมื่อวานลาวพัฒนาก็ปังมากๆนะคะ เข้าตัวเจาะ 92 นะคะ ตรงๆเลยค่ะ แล้วก็รูดกาวนะคะ ถ้าใครรอแนวทางลาวพัฒนาของมาดามยูก็รอติดตามได้เลยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แอดมินมาลงให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ